ในจังหวัดเชียงรายที่ขึ้นชื่อเรื่องวัดวาอารามสงบเงียบและผู้คนที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย อยู่ๆก็มีข่าวหนึ่ง ที่ทำให้ทั้งชุมชนต้องช็อก เจ้าสาววัย 25 ปีเพิ่งแต่งงานมาได้เพียง1 สัปดาห์เท่านั้น กลับถูกพบเป็นศพอยู่ในบ้านหลังใหม่ที่เธอเพิ่งย้ายเข้าไปกับสามี บ้านหลังนี้เมื่อไม่กี่วันก่อนยังเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของแขกเหรื่อในงานแต่งงานเสียงพระสวดเสียงผู้ใหญ่กล่าวอวยพรให้คู่บ่าวสาวครองรักกันยาวนาน แต่ในเวลาเพียงไม่กี่วันทุกอย่างกลับพังทลายลงจนกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครคาดคิด ตำรวจได้รับแจ้งจากแม่ของเจ้าสาวในเช้าวันหนึ่งเมื่อเธอมาเรียกลูกสาวแล้ว ไม่ได้ยินเสียงตอบรับแต่สิ่งที่เห็นเมื่อเปิดประตูเข้าไปคือร่างที่ไร้ลมหายใจของลูกสาวตัวเองโต๊ะกลางล้มคว่ำโทรศัพท์มือถือแตกกระจายเศษแก้วเกลื่อนพื้นทุกอย่างบ่งบอกถึงการต่อสู้ดิ้นรนก่อนวาระสุดท้าย แต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือสามีของเธอหายตัวไปไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ตั้งแต่คืนนั้น เพื่อนบ้านเล่าว่าได้ยินเสียงทะเลาะและเสียงร้องไห้ก่อนทุกอย่างเงียบลง ข่าวนี้ถูกพูดถึงไปทั่วทั้งเชียงรายครอบครัวเพื่อนบ้านและสื่อท้องถิ่นต่างตั้งคำถามทำไมชีวิตคู่ที่เพิ่งเริ่มต้น จึงต้องจบลงด้วยความตาย และความลับอะไรที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยยิ้มของเจ้าบ่าวในวันแต่งงาน คุณคิดว่าความลับนั้นคืออะไร และทำไมมันถึงฆ่าคนได้ พิมพ์หรือชื่อจริงว่ากัญญาพิมพ์ศรีสวัสดิ์เป็นลูกสาวคนโตของครอบครัวคนค้าขายเล็กๆ ในเชียงรายบ้านเธอตั้งอยู่ไม่ไกลจากตลาดสดเช้าที่ซึ่งแม่ขายน้ำเงี้ยวร้อนๆ ส่วนพ่อคอยเตรียมเครื่องแกงและยกถังน้ำแข็งให้ลูกค้าพิมพ์โตมาในบรรยากาศแบบบ้านๆมีเสียงตะโกนเรียกลูกค้ามีไอร้อนจากหม้อน้ำซุปและมีรอยยิ้มจากผู้คนในละแวกเดียวกัน ตั้งแต่เด็กพิมพ์เป็นคนขยันและอ่อนโยนเธอช่วยแม่ขายของตั้งแต่ยังไม่เข้าโรงเรียนบางครั้งจะนั่งทำการบ้านตรงมุมโต๊ะไม้เล็กๆข้างร้านไปด้วยจนใครๆต่างพูดว่าเด็กคนนี้ต้องไปได้ดีแน่ๆพ่อแม่จึงพยายามส่งเสียให้เรียนสูงที่สุดแม้ฐานะไม่มั่งคั่งนักแต่ก็เต็มไปด้วยความรัก พิมพ์เรียนเก่งจนสอบติดมหาวิทยาลัยในเชียงใหม่ หลังจบปริญญาตรีด้านการตลาดเธอกลับมาอยู่เชียงราย เพราะไม่อยากทิ้งพ่อแม่เธอเริ่มทำงานในบริษัททัวร์เล็กๆที่พานักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยววัดวังและตลาดท้องถิ่นทุกครั้งที่เธออธิบายเรื่องวัฒนธรรมไทย เธอทำด้วยรอยยิ้มและความภูมิใจในบ้านเกิด คนรอบตัวบอกเสมอว่าพิมพ์เป็นผู้หญิงที่เหมาะจะเป็นแม่บ้านที่ดี เธอทำกับข้าวเก่งรู้จักอาหารเหนือหลายอย่างตั้งแต่เล็ก เช่นข้าวซอย น้ำพริกอ่องแกงฮังเลทุกครั้งที่ทำเธอมักนึกถึงอนาคตที่อยากมีครอบครัวมีลูกมีบ้านเล็กๆที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ส่วนอนันต์หรืออนันต์ภูวริศชายหนุ่มวัย 28 ที่เข้ามาในชีวิตของเธอถูกมองว่าเป็นชายหนุ่มในฝัน ของหลายๆคนในละแวกเขาเป็นพนักงานธนาคารในตัวเมืองเชียงรายบุคลิกเรียบร้อยพูดน้อยแต่งตัวสุภาพและมักได้รับคำชมจากผู้ใหญ่ว่าเป็นลูกเขยที่ดี ครอบครัวของอนันต์มีฐานะดีกว่าพิมพ์พ่อแม่เป็นข้าราชการเกษียณมีบ้าน2ชั้นในตัวเมืองทุกคนในครอบครัวดูภูมิฐานและเป็นที่เคารพในสังคมการที่อนันต์เลือกพิมพ์เป็นคู่ชีวิตทำให้คนในละแวกนั้นต่างบอกว่าโชคดีเหลือเกินเพราะเป็นการแต่งงานที่ดูสมบูรณ์ทั้งฐานะและความรัก แต่ในใจของอนันต์มีบางอย่างที่เขาไม่เคยพูดออกมา วันที่ทั้งสองแต่งงานกันบรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขงานจัดขึ้นที่วัดใกล้บ้านเสียงกลองยาวดังต้อนรับแขกเหรื่อ มีพิธีรดน้ำสังแบบไทยครอบครัวทั้งสองฝ่ายยิ้มแย้มต้อนรับกันอาหารที่เลี้ยงแขกเต็มไปด้วยเมนูเหนือทั้งแกงฮังเลไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มข้าวเหนียวร้อนๆเสิร์ฟ ในกระติบไม้ไผ่ แขกต่างชื่นชมว่าเป็นงานแต่งที่อบอุ่นแม้ไม่ใหญ่โตหรูหราแต่เต็มไปด้วยความรักจริงๆแววตาของพิมพ์ในวันนั้นเป็นประกายเธอยิ้มทั้งวันเหมือนได้ใช้ชีวิตในความฝันส่วนอนันต์ก็ยิ้มอย่างสงบพูดคำสั้นๆแต่ฟังแล้วน่าเชื่อถือ หลังแต่งงานทั้งคู่ย้ายไปอยู่บ้านเช่าหลังเล็กๆแถบชานเมืองเชียงรายบ้านใหม่ ยังมีกลิ่นไม้สดจากการทาสีใหม่มีเฟอร์นิเจอร์เพียงไม่กี่ชิ้นโต๊ะไม้กลางห้องทีวีเครื่องเล็ก และตู้เสื้อผ้าที่พิมพ์ซื้อจากร้านมือสองพิมพ์เริ่มใช้ชีวิตแบบภรรยาเต็มตัวทุกเช้าเธอทำอาหารไว้ให้สามีก่อนไปทำงานที่บริษัททัวร์เธอมักจัดโต๊ะข้าวอย่างเรียบร้อยข้าวเหนียวไข่เจียวผักลวกน้ำพริกอ่องใส่ถ้วยเล็กๆอย่างประณีต ในวันหยุดเธอจะไปช่วยแม่ขายของที่ตลาด ส่วนอนันต์จะนั่งอ่านหนังสือพิมพ์หรือบางครั้งก็ออกไปเจอเพื่อนพิมพ์พยายามไม่คิดมากเพราะเชื่อใจแต่ความห่างเหินเล็กๆก็เริ่มปรากฏขึ้นอย่างช้าๆเพื่อนๆของพิมพ์เล่าว่าหลังแต่งงานเธอเริ่มมีรอยยิ้มที่เหมือนซ่อนอะไรบางอย่างไว้พิมพ์เหมือนจะเหนื่อยๆเพื่อนคนหนึ่งบอกแต่เธอก็ยังพยายามทำให้ทุกอย่างดูปกติ แม้เธอจะไม่พูดตรงๆแต่ในสมุดบันทึกส่วนตัวที่เธอจดไว้เธอเขียนถึงความฝันที่อยากให้อนาคตราบรื่น อยากให้เขารักฉันจริงๆอยากให้ครอบครัวเรามีความสุข ประโยคสั้นๆที่ดูธรรมดาแต่สะท้อนถึงความกลัวที่เธอเก็บไว้ลึกๆอนันต์ในสายตาคนรอบข้างยังคงเป็นสามีที่ดีเกินคาดเขาไม่ดื่มเหล้าไม่เล่นการพนันไม่เที่ยวกลางคืนแต่กลับมีความลับที่ไม่มีใครรู้เขามักนอนดึกใช้โทรศัพท์บ่อยและห่างเหินจากภรรยามากขึ้นทุกวัน สิ่งที่พิมพ์ไม่รู้คือในใจลึกๆของอนันต์เขากำลังต่อสู้กับความจริงบางอย่างเกี่ยวกับตัวเอง ความจริงที่ถ้าเปิดเผยออกมาจะไม่เพียงแต่ทำลายชื่อเสียงของเขาเท่านั้น แต่ยังทำลายชีวิตครอบครัวที่เพิ่งเริ่มต้นอีกด้วย ภาพของคู่รักหนุ่มสาวที่เพิ่งเริ่มต้นชีวิตคู่ดูเหมือนจะเป็นภาพฝันที่สมบูรณ์แบบในสายตาคนอื่น แต่ในความจริงกำลังซ่อนรอยร้าวบางอย่างที่ไม่มีใครมองเห็น ชีวิตคู่ของพิมพ์และอนันต์ในช่วงสัปดาห์แรกๆดูเหมือน จะเป็นชีวิตธรรมดาของคู่แต่งงานใหม่บ้านเล็กๆที่ยังไม่ตกแต่งเสร็จโต๊ะกินข้าวที่มีแค่2จานอาหารเนื้อกลิ่นหอมที่พิมพ์ตั้งใจทำในทุกเช้าทุกอย่างดูเหมือน จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีแต่ถ้าใครได้เฝ้ามองใกล้ๆคงจะเห็นสัญญาณบางอย่างที่ผิดปกติ คืนแรกหลังแต่งงานพิมพ์ตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินอยู่ในห้องนั่งเล่นตอนแรกเธอคิดว่าเป็นขโมยแต่เมื่อเดินออกไปกลับพบว่าอนันต์กำลังนั่งอยู่คนเดียวบนโซฟาแสงไฟจากโทรศัพท์ส่องใบหน้าของเขาเขาสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อเธอถามว่าทำไมยังไม่นอนเขายิ้มบางๆแล้วตอบเพียงสั้นๆว่านอนไม่หลับก่อนจะรีบเก็บโทรศัพท์ใส่กระเป๋า พิมพ์ไม่ได้ถามต่อเธอพยายามคิดว่าอาจเป็นเพราะความเครียดจากการเปลี่ยนชีวิตใหม่ แต่ในใจลึกๆเธอกลับรู้สึกถึงความห่างเหินที่อธิบายไม่ถูก หลายวันต่อมาพิมพ์สังเกตว่าสามีเริ่มกลับบ้านช้าลงจากที่เคยเลิกงาน6 โมงเย็นกลับกลายเป็น3 ทุ่มหรือบางครั้งถึงเที่ยงคืนเมื่อถามเขามักตอบเพียงว่ามีงานด่วน ที่ธนาคารแต่เธอสังเกตเห็นเสื้อเชิ้ตที่เขาใส่บางครั้งมีรอยยับเหมือนนั่งนานๆหรือไม่ก็กลิ่นน้ำหอมที่ไม่คุ้นเคยติดอยู่ คืนหนึ่งพิมพ์ทำแกงฮังเลเพราะรู้ว่าสามีชอบกินแต่เมื่อเขากลับมาเขาแทบไม่แตะอาหารแค่บอกว่าไม่ค่อยหิวก่อนเดินเข้าห้องนอนปล่อยให้พิมพ์นั่งมองถ้วยอาหารที่ยังร้อนอยู่บนโต๊ะรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอค่อยๆจางลง สิ่งที่ทำให้พิมพ์เริ่มรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นคือโทรศัพท์ของอนันต์เขามักพกติดตัวตลอดเวลาแม้กระทั่งตอนเข้าห้องน้ำหรืออาบน้ำเมื่อมีเสียงข้อความดังขึ้นเขามักรีบหยิบและกดปิดทันที วันหนึ่งขณะที่เขาอาบน้ำโทรศัพท์ของเขาสั่นอยู่บนโต๊ะพิมพ์เหลือบไปเห็นข้อความที่โผล่ขึ้นมาบนหน้าจอแค่เพียงเสี้ยววินาที แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้เธอใจสั่นสะท้านข้อความนั้นไม่ได้มาจากเพื่อนผู้หญิงแต่เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ส่งข้อความสั้นๆว่าคิดถึงนัก พิมพ์ชะงักมือเย็นเฉียบเธอไม่กล้าแต่ไม่กล้าถ่ายรูปเก็บไว้ได้แต่กลืนก้อนสะอื้นลงคอแล้ว ทำเป็นไม่เห็นอะไรทั้งนั้น หลังจากวันนั้นเธอสังเกตว่าอนันต์ยิ่งเก็บตัวมากขึ้นเขาไม่ค่อยคุยกับเธอเหมือนก่อนบางครั้งเวลาเธอพยายามเล่าเรื่องที่ทำงานเขาเพียงพยักหน้าไม่สบตาทำเหมือนทุกอย่างผ่านหูไปเฉยๆความเงียบในบ้านเล็กๆนั้นหนักอึ้งจนพิมพ์รู้สึกอึดอัด เพื่อนบ้านเล่าว่าพิมพ์ยังคงยิ้มและทักทายทุกคนเหมือนเดิม แต่ดวงตาของเธอกลับดูเศร้าลงเรื่อยๆเธอมักเดินไปตลาดตอนเช้าซื้อดอกไม้ และของใช้แล้วกลับบ้านอย่างเงียบๆมีบางครั้งที่เห็นเธอยืนเหม่ออยู่หน้าบ้านเหมือนคนกำลังคิดอะไรในใจ คืนวันศุกร์หนึ่งพิมพ์เขียนบันทึกลงในสมุดเล็กๆที่เธอใช้จดทุกเรื่องราวตั้งแต่สมัยเรียนเธอเขียนว่า ฉันกลัวว่าเขาไม่ได้รักฉันจริงกลัวว่าเขามีใครอีกคนแต่ฉันยังอยากเชื่อใจเขาอยากให้ครอบครัวเราเดินไปด้วยกัน บันทึกสั้นๆนี้กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในภายหลัง แม้เธอพยายามเก็บความสงสัยไว้แต่ความรู้สึกแปลกๆก็ยังคงทวีความรุนแรงขึ้นคืนต่อมาพิมพ์ตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงเหมือนใครบางคนคุยโทรศัพท์เบาๆที่ระเบียงเธอแอบเดินไปใกล้แต่อนันต์รีบหันหลังกลับเข้าบ้านทันทีเหมือนรู้ตัวเขามองเธอด้วยสายตาแปลกๆแล้วพูดเพียงว่าทำไมยังไม่นอน คืนนั้นพิมพ์นอนไม่หลับเธอพลิกตัวไปมาในความมืดเสียงฝีเท้าที่เดินไปมาของเขายังคงวงเวียนอยู่ในหูเหมือนเธอกำลังอยู่ในบ้านเดียวกันกับคนแปลกหน้า ในวันอาทิตย์ครอบครัวของพิมพ์มาทำบุญบ้านใหม่พ่อแม่ของเธอเตรียมของใส่บาตรมีพระมาสวดพิมพ์ยิ้มพยายามทำทุกอย่างให้เรียบร้อยแต่สังเกตได้ชัดว่าอนันต์แทบไม่พูดคุยกับใครหลังจากพิธีเสร็จเขาขอตัวออกไปข้างนอกบอกเพียงว่าจะไปเจอเพื่อนเก่าทุกคนจึงคิดว่าเป็นเรื่องปกติแต่สายตาของพิมพ์ที่มองตามหลังเขาไปเต็มไปด้วยความกังวล หลายครั้งที่พิมพ์พยายามถามตรงๆเช่นเธอมีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าหรือเธอยังรักฉันอยู่ไหม อนันต์มักเลี่ยงไม่ตอบตรงๆหรือบางครั้งทำเสียงแข็งใส่เธอจึงถอยออกมาไม่กล้ากดดันมากกว่านั้น แต่ความเงียบเหล่านี้กำลังกลายเป็นร่องรอยของรอยร้าวที่ใหญ่ขึ้นทุกวัน และแล้วในคืนหนึ่งที่ฝนพรำเบาๆเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งพิมพ์ได้ยินเสียงอนันต์พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนกว่าที่เคยใช้กับเธอเธอได้ยินเพียงประโยคเดียวแต่เป็นประโยคที่ทำให้เธอช็อก อยากเจอเหมือนกันนะคิดถึงมาก เธอเงียบงันน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ไม่มีใครรู้เลยว่าสิ่งที่เธอได้ยินในคืนนั้น กำลังจะกลายเป็นสัญญาณมรณะที่พาไปสู่เหตุการณ์ที่ไม่มีวันย้อนคืน คืนวันเสาร์ที่ดูเหมือนธรรมดากลับกลายเป็นคืนที่เปลี่ยนชีวิตทุกคนไปตลอดกาล วันนั้นพิมพ์ตื่นเช้ามาทำอาหารเหมือนเคย เธอทำข้าวเหนียวหมูทอดที่อนันต์ชอบแต่เขากลับแทบไม่แต่เธอสังเกตว่า เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คบ่อยผิดปกติยิ้มกับหน้าจอโดยไม่รู้ตัว และเมื่อเธอถามเขาก็เพียงยักไหล่แล้วพูดว่าไม่มีอะไรหรอกแค่เพื่อนส่งข้อความมา แต่ดวงตาของเขาไม่ได้มองเธอเลยสักครั้ง เย็นวันนั้นอากาศเชียงรายเย็นสบายลมพัดเบาๆเพื่อนบ้านหลายคนกำลังเตรียมอาหารเย็นบางคนเดินเล่นกับครอบครัวแต่ในบ้านของพิมพ์และอนันต์กลับเงียบผิดปกติพิมพ์โทรหาน้องสาวแล้วเล่าอย่างเสียงสั่นว่าฉันรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปถ้าเกิดอะไรขึ้นช่วยบอกแม่ด้วยนะ คำพูดนั้นกลายเป็นประโยคสุดท้ายที่น้องสาวได้ยินจากเธอ เวลาประมาณ2 ทุ่มเพื่อนบ้านเล่าว่าได้ยินเสียงทะเลาะดังลอดออกมาจากบ้านหลังนั้นเสียงผู้หญิงร้องไห้ปนเสียงผู้ชายพูดกดดันเหมือนปฏิเสธอะไรบางอย่างแล้วตามมาด้วยเสียงของตกกระแทกพื้นเสียงเก้าอี้ล้ม และเสียงแก้วแตก แต่เพียงไม่กี่นาทีหลังจากนั้นทุกอย่างก็เงียบลงเงียบจนผิดปกติ ประมาณ3 ทุ่มกว่าแม่ของพิมพ์โทรหาลูกสาวหลายครั้งแต่ไม่มีคนรับสายพยายามติดต่ออนันต์ก็ไม่สำเร็จโทรศัพท์ของเขาถูกปิดเครื่องไปแล้วหัวใจแม่เต้นแรงด้วยความกังวลเธอบอกกับพ่อว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเช้าวันต่อมาครอบครัวตัดสินใจขับรถมาที่บ้านพวกเขาเคาะประตูอยู่นาน แต่ไม่มีเสียงตอบรับหน้าต่างถูกปิดสนิทแสงแดดส่องผ่านผ้าม่านสีอ่อนแต่ภายในกลับมืดเงียบ แม่ตัดสินใจใช้กุญแจสำรองที่พิมพ์เคยให้ไว้เธอเปิดประตูเข้าไปภาพแรกที่เห็นคือโต๊ะกลางล้มอยู่โทรศัพท์มือถือแตกเป็นสองท่อนบนพื้นพรมปูพื้นมีรอยเปื้อนสีคล้ำๆเหมือนเลือดที่เริ่มแห้งกลิ่นอับคละคลุ้งไปทั่วห้อง และเมื่อเดินเข้าไปในห้องนอนเธอพบลูกสาวนอนนิ่งไร้ลมหายใจอยู่บนเตียงผ้าห่มที่เคยพับเรียบร้อยถูกรั้งออกไปกองบนพื้นเสื้อของพิมพ์มีรอยขาดเหมือนถูกฉุดกระชากร่องรอยบนแขนและลำคอแสดงชัดว่าเธอต่อสู้ดิ้นรนสุดชีวิตก่อนหมดแรง เสียงกรีดร้องของแม่ดังลั่นบ้านเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงรีบวิ่งเข้ามาแต่สิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้ทุกคนถึงกับยืนอึ้งน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าตกใจยิ่งกว่าคืออนันต์สามีของเธอหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยไม่มีใครเห็นเขาหลังจากคืนนั้นไม่มีใครรู้ว่าเขาไปที่ไหนรถจักรยานยนต์ที่เขาใช้ยังจอดอยู่หน้าบ้านแต่ตัวเขาไม่อยู่ ตำรวจถูกเรียกมาทันทีพวกเขากั้นพื้นที่เก็บหลักฐานรอบๆบ้านเศษแก้วแตกถูกบรรจุลงในถุงเก็บวัตถุพยานเสื้อผ้าของพิมพ์ถูกส่งไปตรวจคราบเลือดและ DNA เสียงวิทยุสื่อสารของตำรวจดังวุ่นไปทั่วละแวกนั้นเพื่อนบ้านพากันยืนออกันอยู่หน้าบ้านบางคนยกมือไหว้ศพบางคนเอามือปิดปากด้วยความช็อก การสืบสวนเริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจังตำรวจสอบถามเพื่อนบ้านทุกคนเล่าเหมือนกันว่าได้ยินเสียงทะเลาะและเสียงกรีดร้องก่อนเงียบลงหลายคนบอกว่าเห็นไฟในบ้านดับไปกระทันหันก่อนเงียบสงัดทั้งคืน แม่ของพิมพ์ยืนยันกับตำรวจว่าลูกสาวเคยโทรมาร้องไห้บอกว่าเขาเปลี่ยนไปและเหมือนมีความลับที่ไม่กล้าพูด บันทึกเล่มเล็กที่พิมพ์เขียนถูกพบในลิ้นชักหัวเตียงข้อความในนั้นยิ่งตอกย้ำความสงสัยว่าอนันต์อาจมีชีวิตอีกด้านที่ไม่เคยเปิดเผยให้ใครรู้ เมื่อข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในวันถัดมาสื่อท้องถิ่นเชียงรายและเพจข่าวต่างๆรายงานว่าเจ้าสาวแต่งงานได้เพียง1 สัปดาห์ถูกพบเสียชีวิตสามีหายตัวไปข่าวนี้แพร่ไปอย่างรวดเร็วผู้คนเริ่มตั้งคำถามมากมายทั้งเรื่องแรงจูงใจการหายตัวไปและความสัมพันธ์ลับที่อาจเป็นสาเหตุของโศกนาฏกรรม บรรยากาศในหมู่บ้านเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและซุบซิบเพื่อนบ้านบางคนพูดกันว่าเขาอาจไปมีใครอีกคนบางคนกระซิบว่าเห็นเขานั่งกับผู้ชายที่ร้านกาแฟหลายครั้งเสียงลือเสียงเล่าอ้างยิ่งทำให้ความจริงยิ่งดูมืดมน และเมื่อเวลาผ่านไปไม่กี่วันหลังจากผลชันสูตรเบื้องต้นออกมาตำรวจยืนยันว่าพิมพ์เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจเป็นการเสียชีวิตที่เกิดจากแรงกดทับไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา ทุกสายตาจึงหันไปที่อนันต์ผู้ชายที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นสามีที่อบอุ่นกลับกลายเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่ง แต่เขาอยู่ที่ไหนเขาหายตัวไปได้อย่างไร และอะไรคือความลับที่เขาเก็บซ่อนไว้มาตลอด นี่คือจุดเริ่มต้นของการไล่ล่าความจริงที่ไม่มีใครสามารถหยุดได้อีกแล้ว เช้าวันต่อมาหลังจากพบศพของพิมพ์ตำรวจเรียกอนันต์เข้ามาสอบสวน ที่สถานีแต่เมื่อเขาปรากฏตัวทุกสายตาก็จ้องเขาเหมือนผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่ง คุณอนันต์ครับคืนวันที่พิมพ์เสียชีวิตคุณอยู่ที่ไหนเจ้าหน้าที่ถามเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน อนันต์เงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบอย่างเย็นชาผมอยู่บ้านเพื่อนครับ ตำรวจมองหน้าเขาอย่างไม่เชื่อก่อนหยิบกล้องวงจรปิดจากเพื่อนบ้านขึ้นมาแสดงให้เห็นว่าเขาออกจากบ้านหลังนั้นเวลา2 ทุ่มกว่าและกลับบ้านอีกไม่ถึงหลังเที่ยงคืน คุณอธิบายได้ไหมครับ อนันต์นิ่งไม่มีคำตอบ ครอบครัวของพิมพ์ถูกพาตัวมาที่สถานีแม่ร้องไห้แทบหมดแรงพ่อยืนหน้าหนักหน่วงแววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด บอกผมสิทำไมถึงทำกับลูกผมแบบนี้พ่อพิมพ์ตะโกน อนันต์เบือนหน้าไม่ตอบทำเพียงยกมือขึ้นแตะอกตัวเองแววตาเต็มไปด้วยความวิตก ผมไม่ได้ตั้งใจเสียงของเขาเบาแต่เต็มไปด้วยความสับสน แม่ของพิมพ์สะอื้นส่ายหน้าไม่ได้ตั้งใจลูกฉันตายแล้วลูกฉันยังเด็กยังเพิ่งเริ่มชีวิตแล้วความลับของคุณล่ะทำไมไม่บอกเธอทำไมต้องซ่อน อนันต์ก้มหน้าไม่กล้าสบตาผมกลัวว่าจะเสียทุกอย่างครอบครัวชื่อเสียงชีวิตของผมเองผมไม่รู้จะทำยังไง เพื่อนบ้านที่มาสังเกตการเล่าให้ตำรวจฟังว่าพวกเขาเห็นอนันต์นั่งรถจักรยานยนต์ออกไปตอนกลางคืนหลายครั้งและบางครั้งเขาดูเหมือนพูดคุยกับผู้ชายคนหนึ่งพูดสั้นๆยิ้มบางๆและหายไปในความมืด คุณจะบอกความจริงไหมตำรวจถาม อนันต์สะอึกก่อนพยักหน้าเล็กน้อยผมเป็นเกย์ครับ คำตอบนั้นทำให้ทุกคนเงียบไปชั่วขณะโลกของครอบครัวพิมพ์และเพื่อนบ้านที่เคยเห็นเขาเป็นสามีที่ดีกลับตาลปัตรทันที คุณหมายความว่าตลอดเวลาที่แต่งงานกับลูกฉันคุณไม่ได้รักเธอจริงเหรอแม่พิมพ์ถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ อนันต์พยักหน้าเบาๆน้ำตาไหลลงมาบนแก้ม ผมรักเธอในแบบที่ผมคิดว่าผมควรจะทำแต่หัวใจผมไม่สามารถรักเธอแบบที่เธอควรได้รับได้ เพื่อนบ้านบางคนถอนหายใจหนักบางคนโกรธจัดพวกเขาไม่เข้าใจว่าคนที่เคยเห็นเป็นสามีในฝันจะเก็บความลับแบบนี้ไว้ได้อย่างไร คุณรู้ไหมว่าลูกฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคุณเธอรักคุณมากขนาดไหนพ่อพิมพ์ตะโกนจนหน้าแดง อนันต์สั่นหัวน้ำเสียงเต็มไปด้วยความสับสนและเสียใจผมรู้และผมขอโทษจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจให้มันจบแบบนี้ ตำรวจพยายามควบคุมสถานการณ์สอบถามอย่างละเอียดถึงคืนที่เกิดเหตุอนันต์เล่าอย่างลังเลว่าเขากลับบ้านสายกังวลกับความรู้สึกของตัวเองและพยายามไม่ให้พิมพ์รู้ความจริงแต่กลับเกิดการเถียงกันรุนแรงข้าวของล้มเสียงกรีดร้องเสียงล้มของแก้วและโต๊ะทำให้เขาตกใจ ผมไม่คิดว่าเธอจะเป็นแบบนั้นผมตกใจมากๆผมไม่รู้จะทำยังไง อนันต์พยายามอธิบายแต่ทุกคำพูดกลับยิ่งทำให้ครอบครัวพิมพ์เจ็บปวด การเผชิญหน้าครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการสอบสวนของตำรวจแต่ยังเป็นการเปิดเผยความลับทั้งหมด ที่ถูกเก็บไว้ตลอดชีวิตคู่หนึ่งแม้ผู้คนจะรู้สึกโกรธเกลียดหรือเสียใจแต่ในแววตาของอนันต์ก็เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานที่เขาเองก็หนีไม่พ้น คุณรู้ไหมความลับเพียงหนึ่งเดียวสามารถทำลายชีวิตได้ทั้งหมดพ่อพิมพ์พูดอย่างหนักแน่นน้ำเสียงสั่นเครือ อนันต์ก้มหน้าไม่สามารถตอบอะไรได้ความเงียบลงครอบคลุมห้องสอบสวนราวกับทุกความรู้สึกถูกกักไว้ในนั้น หลังจากการเผชิญหน้าหลายคนยังคงอยู่ในสถานีสื่อเริ่มมารอทำข่าวครอบครัวพิมพ์ร้องไห้ไม่หยุดบางคนมองหน้ากันด้วยความสงสัยและความเศร้าแต่ความจริงที่ถูกเปิดเผยครั้งนี้ก็ทำให้ทุกคนเริ่มตั้งคำถามกับความรักความซื่อสัตย์และชีวิตคู่ที่ใครๆต่างมองว่าสมบูรณ์แบบ ไม่มีใครย้อนเวลาได้ไม่มีใครแก้ไขความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นแล้วได้และทุกคำถามยังคงค้างอยู่ในอากาศ ทำไมความลับเล็กๆของใครบางคน สามารถทำลายชีวิตของอีกคนได้ บ้านหลังเล็กของพิมพ์และอนันต์เต็มไปด้วยความเงียบหลังจากเจ้าหน้าที่กั้นพื้นที่ไว้แล้วเพื่อนบ้านยืนมองจากด้านนอกบางคนเอามือปิดปากบางคนยืนสั่นด้วยความตกใจ ภายในห้องนั่งเล่นโต๊ะไม้กลางห้องล้มคว่ำโทรศัพท์มือถือแตกกระจายบนพื้นแก้วน้ำแตกละเอียดข้าวของกระจัดกระจายเหมือนมีการดิ้นรนเกิดขึ้นแต่ไม่มีเสียงกรีดร้องหลงเหลืออยู่มีเพียงความเงียบที่หนักอึ้งเกินบรรยาย พรมปูพื้นมีคราบสีคล้ำกระจายอยู่เป็นรอยของการต่อสู้ และความเจ็บปวดแต่ไม่ได้โชว์เลือด หรือความรุนแรงตรงเฟอร์นิเจอร์บางชิ้นพลิกคว่ำโต๊ะเล็กๆที่เคยวางอาหารถูกดันไปด้านหนึ่งมุมห้องยังมีกระถางต้นไม้ล้มอยู่ ห้องนอนของพิมพ์ถูกเปิดทิ้งไว้ผ้าห่มที่เคยพับเรียบร้อยถูกรั้งออกกองบนพื้นเสื้อผ้าที่ขาดแสดงถึงความพยายามต่อสู้แต่ภาพทั้งหมดถูกเล่าเป็นร่องรอยและสภาพแวดล้อมแทนที่จะโชว์ความรุนแรงโดยตรง บนเตียงยังคงมีหมอนและผ้าปูที่นอนยับเหมือนถูกขยำพรมข้างเตียงมีรอยล้ม และโทรศัพท์มือถือของพิมพ์ถูกวางอยู่ใกล้มือราวกับเธอพยายามโทรหาใครสักคนก่อนเหตุการณ์จะจบลง เสียงของสิ่งของที่ล้มเสียงกระแทกพื้นเสียงประตูที่ถูกเปิดปิดอย่างแรงถูกเจ้าหน้าที่บันทึกไว้เป็นหลักฐานทุกอย่างเล่าถึงความรุนแรงในทางอ้อมแต่กลับสร้างความหวาดกลัวและความเศร้าให้ผู้พบเห็นได้มากกว่าการเห็นภาพตรงๆแม้ในห้องจะมืดแต่แสงธรรมชาติจากหน้าต่างทำให้เห็นรอยขีดข่วนบนพื้นและผนังเป็นลายเส้นชัดเจนบ่งบอกถึงความพยายามดิ้นรนของผู้เคราะห์ร้ายและความรีบร้อนของผู้ก่อเหตุ เพื่อนบ้านเล่าว่าแม้จะผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วแต่กลิ่นอับและความเงียบยังคงครอบคลุมทั้งบ้านพวกเขายังจำเสียงกระแทกและเสียงล้มในคืนนั้นได้อย่างชัดเจน เป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลบออก เจ้าหน้าที่ตำรวจถ่ายภาพทุกมุมเก็บเศษแก้วผ้าและของใช้ส่วนตัวของพิมพ์เป็นหลักฐานเพื่อนบ้านยืนมองด้วยน้ำตาน้ำเสียงกระซิบว่าไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ในบ้านเรา แม้จะไม่มีภาพความรุนแรงโดยตรงแต่ทุกอย่างเล่าผ่านร่องรอยและสภาพบ้านหลังเกิดเหตุได้สร้างความสยดสยองและความเศร้าอย่างที่สุด ในห้องนั้นทุกสิ่งเงียบสงบแต่ยังคงเล่าเรื่องราวของความเจ็บปวดความทรมานและโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก่อน ไม่มีใครสามารถย้อนเวลาหรือเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่บ้าน หลังนี้ยังคงเป็นพยานของสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นคำเตือนถึงความลับและการหลบซ่อนที่สามารถทำลายชีวิตใครสักคนได้ หลังจากเกิดเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจเชียงรายเริ่มทำงานทันทีพื้นที่บ้านพิมพ์และอนันต์ถูกกั้นห้ามคนภายนอกเข้าทุกอย่างถูกบันทึกอย่างละเอียดทั้งภาพถ่ายวิดีโอและรอยเท้า เจ้าหน้าที่เริ่มเก็บหลักฐานสำคัญเช่นโทรศัพท์มือถือทั้งของพิมพ์และอนันต์เสื้อผ้าที่ขาดและเศษแก้วแตกพวกเขาส่งตรวจ DNA ลายนิ้วมือและคราบเลือดเพื่อหาหลักฐานเชื่อมโยงระหว่างผู้ตายและผู้ต้องสงสัย นอกจากนี้ CCTV รอบบ้านและถนนใกล้เคียงถูกเรียกมาวิเคราะห์พบว่าอนันต์ออกจากบ้านช่วง2 ทุ่มและกลับบ้านไม่ถึง1 ชั่วโมงต่อมาซึ่งตรงกับช่วงเวลาที่เพื่อนบ้านได้ยินเสียงทะเลาะ ตำรวจสอบสวนเพื่อนบ้านอย่างละเอียดหลายคนยืนยันว่าได้ยินเสียงกรีดร้องเสียงของตกแตกและเสียงเก้าอี้ล้มก่อนเงียบไปหลักฐานเหล่านี้ช่วยสร้างไทม์ไลน์ของเหตุการณ์ได้ชัดเจน ขณะที่ตำรวจตรวจสอบโทรศัพท์ของอนันต์พบข้อความสื่อสารกับผู้ชายคนหนึ่งในหลายวันก่อนหน้าข้อความสั้นๆที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ลับถูกส่งมาในเวลาที่พิมพ์อยู่บ้านทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเป็นสาเหตุหนึ่งของความตึงเครียด ครอบครัวของพิมพ์ยังอยู่ในความเศร้าน้ำตาไม่หยุดไหลพ่อแม่ไม่สามารถเข้าใจว่าทำไมลูกสาวที่เพิ่งแต่งงานเพียง1 สัปดาห์ต้องเสียชีวิตเพราะความลับของคนใกล้ตัว สื่อมวลชนเริ่มรายงานข่าวกำแพงข่าวออนไลน์เต็มไปด้วยข้อความตั้งคำถามถึงความรักความซื่อสัตย์และแรงจูงใจของผู้ต้องสงสัยผู้คนเริ่มพูดถึงว่าการซ่อนความลับทางเพศ ในชีวิตคู่อาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่รุนแรง ตำรวจยังพบบันทึกของพิมพ์ที่จดข้อความส่วนตัวไว้ในสมุดเธอได้เขียนถึงความกังวลความกลัวและความสงสัย ที่มีต่ออนันต์ข้อความเหล่านี้กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ช่วยยืนยันว่าพิมพ์รู้สึกถึงความผิดปกติก่อนเกิดเหตุ ในขณะเดียวกันอนันต์ถูกพาตัวกลับมาสอบสวนเขายังคงน้ำตาไหลพูดเสียงสั่นว่า ผมไม่ได้ตั้งใจให้เธอต้องเสียชีวิตผมแค่กลัวความจริงกลัวว่าจะทำลายทุกอย่าง ตำรวจตรวจสอบบ้านของเพื่อนชายซึ่งพบว่าอนันต์มีการนัดพบหลายครั้งในช่วงก่อนเกิดเหตุข้อมูลเหล่านี้ ทำให้ตำรวจสามารถสร้างภาพรวมของความสัมพันธ์และแรงกดดันที่เกิดขึ้น เพื่อนบ้านยังเล่าว่าหลังเกิดเหตุหลายคนไม่กล้าเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้นและบางคนบอกว่าเห็นอนันต์เดินอยู่คนเดียว ในสวนสาธารณะดวงตาเต็มไปด้วยความทุกข์ความเสียใจและความสับสน สังคมออนไลน์เริ่มตั้งคำถามถึงแรงจูงใจและความซับซ้อนของชีวิตคู่มีผู้แสดงความคิดเห็นว่า ทำไมความลับเพียงหนึ่งเดียวสามารถทำลายชีวิตได้ทั้งหมด ครอบครัวพิมพ์เริ่มปรึกษาทนายความเพื่อดำเนินการเรื่องคดีและสิทธิของผู้เสียชีวิต ขณะที่ตำรวจทำงานอย่างละเอียดพยายามเชื่อมโยงหลักฐานทุกชิ้นเพื่อให้ความจริงปรากฏ หลายวันต่อมา ผลชันสูตรเบื้องต้นยืนยันว่าพิมพ์เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจจากแรงกดทับเป็นการเสียชีวิตที่เกิดจากความรุนแรงโดยตรงไม่ใช่อุบัติเหตุทุกหลักฐานชี้ไปยังอนันต์อย่างชัดเจน ตำรวจพบว่าผู้ต้องสงสัยพยายามทำลายหลักฐานแต่ล้มเหลว ทั้งการปิดโทรศัพท์การทำลายเสื้อผ้าและการย้ายของบางชิ้นกลับยิ่งทำให้เกิดร่องรอยชัดเจนมากขึ้น เพื่อนบ้านยังคงให้ปากคำว่าพบพฤติกรรมแปลกๆของอนันต์ก่อนเหตุการณ์ทั้งการโทรศัพท์ลับการออกไปกลางดึก และความห่างเหินกับพิมพ์ทำให้ตำรวจสามารถสร้างไทม์ไลน์ของเหตุการณ์ได้ครบถ้วน สื่อรายงานข่าวต่อเนื่องชาวบ้านพูดคุยกันถึงเรื่องโศกนาฏกรรมนี้น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเศร้าและความสงสัย ในความรักความซื่อสัตย์และการเก็บความลับในชีวิตคู่ และในที่สุดตำรวจสรุปว่าอนันต์เป็นผู้ต้องสงสัยหลักทุกหลักฐานเชื่อมโยงชัดเจนแต่สังคมยังคงตั้งคำถามมากมาย ในสังคมที่เต็มไปด้วยความรักและความไว้ใจทำไมความลับเพียงหนึ่งเดียวถึงทำลายชีวิตได้คุณคิดว่าเรื่องนี้ควรจบลงอย่างไร